สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ The Origin ลาดพร้าวบางกะปิพบกับห้องรูปแบบใหม่ Duo Space เพดานสูง 4.2 เมตร ขนาด 25 ตารางเมตรครับ และสำหรับใครที่ชอบทำครัวนะครับ ทางโครงการก็จัดเตรียมเคาน์เตอร์ครัว ไม่ว่าจะเป็น top hood sink และด้านนี้นะครับผมทางโครงการจัดเตรียมตู้เก็บรองเท้า และตู้เก็บของขนาดใหญ่ไว้ให้ด้วยครับ ถัดมาจะพบกับ Living Area ความสูงถึงฝ้า 4.2 เมตร มาพร้อมกับช่องแสงขนาดใหญ่ สามารถทำงานและนั่งพักผ่อนในเวลาเดียวกันได้เลยครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะพบกับ Private Bedroom ซึ่งมีฐานเตียงขนาด 5 ฟุต และช่องเก็บของด้านล่างครับ และบริเวณชั้น 2 ทางโครงการยังจัดเตรียม Walk-in Closet ตู้เก็บของขนาดใหญ่ สามารถเก็บของได้อย่างเต็มที่เลยครับ และทั้งหมดนี้คือโครงการ The Origin ลาดพร้าวบางกะปิครับ